ครับสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับมาตามมาต่อเนาะลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาดูสามัคคีกันก่อนนะครับสามัคคีผลออก 797 57นะครับก็ เข้าที่เลข9 2วันแล้วเนาะเข้าตัวที่ผม ไม่ได้เน้นนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 11 ก็ถือว่าที่ลงแนวทางให้ตั้งแต่เช้านะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวประกบมาด้วยกัน แล้วก็ตัวที่ผมไม่ได้เน้น ตัวที่เน้น เหล็กเด่นวันนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยเดินเลยนะครับไล่แนวทาง ก็ต้องขอโทษสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับ เรามาดูสามัคคีนะผลออก 79757 นะครับเข้าที่ 9 วิ่งรูด ก็ให้ที่ 8 1 กับ 7 เมตรจับไปที่หลักร้อย ครับ ต่อที่สามัคคีนะครับ VIP ผลออก 15581 นะครับเข้าที่เลข 1นะครับตัวที่ผมเน้นไม่มา ก็หนึ่งวิ่งรูดเนาะถ้าจับก็จับที่ไรแค่51 51ก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่ ไม่ได้ตังค์อยู่ดีนะครับแต่ว่า 81ก็รูด1นะครับ ตัวที่เรา VIP ผลออก 62386 นะครับก็ถือว่าหลุดไปเนาะวันนี้ เข้าเฉพาะตัวประกบเนี่ยจับมาที่ 58หนีไป 68ครับก็มาตามมาต่อนะครับวันที่ 11ช่วงนี้แนวทางหลุดเดี๋ยวผมปล่อยเลขน้อยๆเอาเนาะนะครับ วันที่ 11 เดือน 1 2569เราสามัคคี แล้วก็ สามัคคี VIP ลาว VIP ก็มาดูสามัคคีก่อนอันนี้เลขเด่น ผมให้3กับ8เน้นที่3 3กับ8เน้นที่3ตัวประกบก็0 1 2จัดไปเลยเนาะเม็ดเดียว เอาไหม บางท่าน จับเองก็งงเนาะ30 31 32ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ3ตัวผมจับให้ที่930หรือ903ก็ได้ ก็ต่อที่สามัคคี VIP แบบเด็กเด่น5กับ6นะครับเป็นในที่เลข6ตัวประกบ280 62 68 60ต่อไปที่106นะครับ3ตัว แต่จะเป็นจุดรองก็ ใครจะเล่นจุดรองก็เล่นเนาะ62 68เลข6กับเลข9ในช่องสลับกันวันนี้ผมให้ที่เลข6ให้ที่เลข9มาเลข6ก็อย่าลืมกัน เลข6ระวัง9เลข1ระวัง7วันนี้ให้1ก็ออก7หลายแนวทาง VIP เลขเด่น3 4ก็ให้ที่เลข3ตัวประกบ015 30 31 35 3ตัวกลับไปที่730ใครจะไป35ก็ได้นะครับ730 731 735นี่ก็เหมือนกัน162 168ตัวนี้ก็930 931 932นะครับ ต่อไปจะจับ3ตัว ชุดรอง กับก็ตามนี้เนาะใครที่รักแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับกับใต้นี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีโชคกันในวันที่ 11 เดือน 1 2569 นะครับ ใครที่ไม่ไหวก็ผ่านก่อนก็ได้เนาะแนวทางนะครับช่วงนี้แนวทางผมก็ ยอมรับนะว่ามันหลุดบ่อยนะครับแต่ก็ต้องลงแนวทางให้สมาชิก FC นะท่านจะนำไปใช้ก็ได้นะครับ หรือไม่ใช้ก็ได้หรือว่าผ่านก่อนก็ได้นะครับ ครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ